อ๋อดีครับ วันนี้วันเสาร์และลาวครับผมแม่พี่น้องครับเล่ครับเล่ครับ ไอ้จ้ะเต็มเม็ดแล้วลาว เอาไปดูปานูมั่ง ไปกับไปกับไป ไปเลยฟังนู ไปกับไป ว้า มูลสุกรตั้งเต็มเม็ดละลาวกับเตรียมที่จะต้องหลกกากันลาวกับโป้ม เล่เล่นะครับ เล่เล่เล่กับโป้มเล่เล่นี่ จะ เต็มกันลาวครับ อ่าถ้าได้สนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับผม ศูนย์เก้าหกสี่ศูนย์แปดสี่เก้าหกกับผมบูมสุกรแม่พันธุ์กับผมรถตุกได้ห้าสิบถึงหกสิบรอบครับ อ่ากี่โมงอาทิตย์ผลิตได้ก็ ประมาณห้าสิบถึงหกสิบรอบครับผม เล่นะครับเล่นะครับ เต็มกันลาวกับเล่นะ อ่าจัดส่งลูกค้ากันลาวเลยครับ ตั้งเต็มกันเม็ดกับผม เล่นะครับเล่นะครับ เล่นะครับเล่นะครับ เต็มคาราเบลเลยครับผมเลย โอ้ตั้งเรียงเป็นแถวเลยครับผม เล่นะครับ ตัดใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับผมศูนย์เก้าหกสี่ศูนย์แปดสี่เก้าหกกับผมผมมือทุกคนแม่พันกับผมจะโตหรือจะตักเจ็ด ก็คุยกันได้โทรมาตามกันได้ครับผม จะเอาเป็นรูปแบบบันปลือหรือว่า จะไปส่ง ก็ติดต่อกันมาได้ครับผม อ่า ชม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 ครับ อ่าในซอบมูลสุขอนแม่พันธุ์นะครับผมอ่าซอบกันน้ำครับผม ฝนตกแดดออกไม่มีปัญหาครับผม อ่าซอบมูลสุกรกันน้ำครับผม แลกกันได้ครับ ดูกันได้โทรมาถามกันได้ ตักเจ็ดก็ได้ครับผม แลกครับ อ่าบูมมูลสุกรแม่พันธุ์ครับยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ